อีหาย
กูไม่รู้กูอ่านอังกฤษไปอย่างนั้นแหละ
ไอ้เหี้ยอะไรพวกอ่านไปมันโคตรเลย
อังกฤษเนี่ยจัด
เชิญมาที่จ้าเชิญมา
เอาเชิญเหรอ
ไอ้เหี้ยคนเหี้ยเลยอ่านสักห้องเลยคนที่ก็ไม่รู้ก็ไม่รู้เลยไอ้เหี้ย
อีกคนเข้าอีกคนอื่นเฮ้ย ไอ้ตามึงตีกูทำเรื่องทำเหี้ยอะไร
กูไม่เกี่ยวอ่ะ
โอ้ยเหี้ยเดี๋ยวเช้ากูรับนี่
เข้าได้เปล่ารัก
มึงโซนน่ะ
เขาได้กำลังลง
มึงโซนเองอ่ะ
อังกฤษ
มาทุกคนลงมาชั้นสองก็ได้มาบุกบ้านมากิโนะไปปี้มากิโนะดีกว่า
ไอ้เหี้ยอังกฤษกูแน่นจัดไอ้สัตว์อ่านแล้วคนอื่นไม่รู้เรื่อง
มากิโนะ
อ่าน
มัน
กูก็อ่านไปเลย Network Setting Allow Mobile Data from Online Play สรุปไม่เข้าใจ
น่ะ จากห้องอ่ะ
ไอ้เหี้ย
มันมาแบบเป็นแรปเลย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เออ
อะไรอ่ะ
ไอ้ไม่ใช่ไม่เกี่ยวเฮ้ยไอ้ปานอะไรไรไอ้เชี่ยนี่ไรแกคุย ก็กล่าวสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับผม EFO2Play นะครับวันนี้เราก็จะมาเล่น Minecraft One Piece นะครับผมเป็นคลิปแรกที่ได้การ
วันพันแม่
ไอ้เหี้ยไปโคเลเวแล้วน้องกูไปโคเลเวแล้วไง
โทษที อ๋อคนละเรื่องอ่ะ
คนละเรื่องกันแล้วไม่ใช่
คนละเรื่องโทษที
ก็คือวันนี้กูลืมเลยกูถึงไหนอ่ะเนี่ย
วันพีชวันพีชวันพีช
อ๋อวันพีชวันนี้ เรามาเล่น Minecraft One Piece กันมันเป็นคลิปแรกของในช่องผมที่ทำ อะไรวะ add-on นี้
ถูกต้อง
แล้วเป็นแบบคือเคยเล่นกันมาก่อนแล้วแต่ไม่ได้ทำเพราะว่ายังไงว่าตอนนั้นโทรศัพท์ไม่ไหวไม่กระตุก แต่
ใช่และอีกอย่างนะ add-on นั้นยังไม่ดีเท่าตอนนี้เอาตอนนี้
ใช่
add-on วันนี้อยู่ที่ V50 เดี๋ยวถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดพี่จ่าจะทิ้งลิงก์มาให้อ่ะ
นี่น้องกูขายของนะแต่กูไม่ได้ตกลงอะไรด้วยเลย <laughs> น้องกูขายของไปแล้ว โอเค
เฮ้ยไม่แต่เขาทำมาดีจริงพวกเราเล่นตั้งแต่แบบเวอร์ชัน24
เออ
25ตอนนี้มา50แล้วใช่ไหมตาม
ลืมแนะนำตัวแต่ละคนเลยวันนี้มีท่านเสี่ยตัง
ใช่ใช่
ไอรักน้องแซมสุดรักแล้วก็ไอปันนะครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ก็มาด้วยกันประมาณ5คนไม่ได้มาครบนะถ้ามาครบเดี๋ยวแม่งวุ่นวายกว่านี้อีก จริงๆ
ไม่แล้วมีผมไหมเมื่อกี้ยังไม่พูดชื่อผมเลยแล้วแต่พี่ปาลืมไปแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ ยพี่พูดแล้วพี่พูดไปแล้วแซมน้องรักอ่ะ
อ๋อโอเคพี่ขอโทษครับพี่ขอโทษครับ
ไปย้อนดูได้ย้อนดูได้
โนโอเค
โอเค มาแล้วเราก็ไปเริ่มคลิปกันได้เลยป่ะ
บอกไปแล้วกูหรอกเราต้องลงไปสำรวจอันนี้ก่อนเลยพี่ไอ้ตามบอกว่ามันเจอ
ไม่แล้วมงกุฎเลือกอะไรกันหรือยังไม่เลือก
ไอ้รักเรา กดลงไปเลยพี่มันจะหายไปเองเว้ย
มาครับมา สวัสดีครับมากิโนะสวัสดีครับ
แล้ว10เบรีทำอะไรได้อะ
เดลีนี่ผมยังกดไม่ได้เลยพี่เออร้านเหล้ามากินโนมากินมาคุยกับมากินโนก่อนมา
เหรอ
เฮ้ย
แล้วกูต้องกดเลือกอะไรอ่ะเลือกตรงไหนอ่ะ
เมื่อกี้นุ๊กเขาเพจอะไรแต่
พี่ก็กด
เฮ้ยเล่า
พี่เฮ้ยไอ้เหี้ยหลายว่ะ
เฮ้ยเขา
มึงซื้อเหล้าเขาเหรอ
เฮ้ยเขาเทรดอะไรได้เนี่ยไอ้เหี้ย
ออกไงวะ
ไม่สอนพี่รักก่อนพี่รักกดไปที่มงกุฎแล้วกดค้างไปที่หน้าจอเว้ยแต่มันจะหายไปเอง
อ๋อนี่
เออกดไปแล้วได้ฮาคิราชันมาเออได้ฮาคิมา
ขโมยครับท่านผู้ชมขโมยขโมย
เดี๋ยวมึงอาฮาคีราชันมาจากไหนก่อน
ใคร
ยังไม่ได้เลย
เออมันเป็นมงกุฎอ่ะมันเป็นมงกุฎอะคืออะไรวะ
โอ้ย
มันเป็นเอ้ามงกุ
ได้เนี่ย
ฎปรับเป็นส่งแล้วไอ้สุ่มแล้วเหรอ
สุ่มแล้วสุ่มตั้งนานแล้วเนี่ย
ไอ้รักมันเป็นคนมีพรสวรรค์แน่เลยว่ะไอ้เหี้ยแบบเกิดมา
ไอ้เหี้ยเกินไป
เออยังไม่ได้อะไรเลย
ยังไม่ได้อะไรเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าตีอย่าตีอย่าตี
เฮ้ยกูเมากูเมาเฮ้ยกูเมา
มึงตีเขาคนเดียวเลย
มั่วไม่ใช่แล้ว
แลกไงแลกไง
ไม่
เข้าไป
นั่นแรกไม่ได้เลยมากินน้องวันแล้วไอ้เหี้ย
เออกู
เออนะไอต
เออน่ะเอ้ยแล้วเอ้ยเอ้ยใคร
ี
โอ้โห้
โอ ยเหี้ยใครมันกดตัดหน้ากูวะอย่าให้กูเจอนะไอ้สัตว์
เฮ้ย
มาละ เอา
ใครแต่หน้ากู
เดี๋ยว
ใครแต่หน้ากู
เป็น
ไม่พี่ฟ้าขอเล่าหน่อยหิวเหล้าหิวเหล้าหิวเหล้าหิวยา
ไม่เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยโบเอ้ยโบ
ฟ้าขอเล่าหน่อยหิวเหล้าหิวยา
เอ้ยเอ้ย
เราหาย
ไอ้เหี้ย
พี่ฟ้าขอเล่าเลย
ไอ้สัตว์
พี่ฟ้าขอเล่าเลยแลกกินเหล้ากันดีกว่า
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวมึงสนใจกูก่อน เออแลกเป็นโจรสลัดกันใช่ไหม
ถูกต้อง
เฮ้ยมากิโ
ใช่
โอเค
นะเขากลัวเนี่ย
เฮ้ย
เรียบร้อยกูเป็นโจรสลัดแล้ว
เล่นไงไม่ใช่อะไร
โอ้ยเช็ค stat ได้ด้วยเช็ค stat ได้ด้วยเว้ย
เช็ค stat เหรอตรงไหนสมุดอ๋อมือเอยสมุดเนี่ยเหรอ
ตายแล้วของตกไหมเนี่ย เฮ้ยตายไอ้จ่าปรับตายแล้วของไม่ตกนะ
ตายของไม่ตกเหรอ
ไม่
ไม่เอาน่ะ
เป็นต้นสลัดแล้วเว้ย
ไม่ พอได้ธงโจรสลัดแล้วก็อย่าลืมกดค้างไปที่ธงโจรสลัดนะเว้ย
เออ
กดละ
โอเคกดแล้วใช่ไหมเห็นในรูปดาบควายป่ะเห็นในรูปดาบควายป่ะ
เฮ้ยมัน
เออ
เออ
เราสามารถเอาดาบควายอันที่สองอ่ะไปแลกลูกน้องมาได้แต่ถ้าอันแรกเอาไว้เก็บไว้เพราะมันจะ
อ่า
reload ชาร์จให้เราได้
อ่า
ก็คือถ้าเราใช้อันที่สองไปแล้วใช่ไหมอันนี้มันก็จะรีมาใหม่เพื่อให้เรามีใช้อีกเรื่อยๆ
เนี่ย จำไว้นะความรู้ใครไม่จำนี่กูกระโดดถีบตีนคู่อ่ะ
อยากได้ลูกตา ป่าก่อนเลยขึ้นไปนอนดีกว่าชั้นสอง
มีที่นอนเหรอบ้านมากิโนะมีที่นอนเหรอ เฮ้ยมีที่นอนเหรอ
มี
เออมีพี่มี
เฮ้ย
ไหนวะที่นอน
ไหนวะ
สำหรับสองคนเลยพวกมึงไม่เกี่ยว
โอ้โหเฮีย โดนมันแย่งเลยอะไรวะ ท่านผู้ชมผมบอกก่อนนะ
ขึ้นไงอ่ะ
คือคลิปผมอาจจะทำแบบภาพก็ได้ภาคก็ได้หรือไม่ภาคก็ได้นะอยู่ที่ผมนะเพราะว่า
ขึ้นยังไง
คลิปที่เคยทำไปภาคไอ้เฮียกูภาคไม่เป็นเลยภาพแย่มาก
เขินเขินไม่เขิน
เขินเสียงตัวเองไอ้เฮีย
แล้วพี่รับมันอื่นอะไรมันนะมันยังหาทางขึ้นไม่เจอกูมองมันนานแล้วเนี่ย
เออ
ไปในห้องไปในห้องไอ้รักผิด
แล้วจะหลับ เฮ้ยขอกินเหล้าหน่อยดีโอ้โหแม่งคนเอาเหล้าไปหมดเลยอ่ะ
ไหนวะใครอยากได้เอามาดิมา
กูเนี่ยกูอยากกินเนี่ย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ไอ้เหี้ยเหล้าไม่มีเนี่ย
อันนี้เป็นซอมบี้ติดเงาไว้พี่
เดียวอะ
เอ
มันจะโหด้
ยกูเมาโอ้ยเมาโอ้ยเวียนหัวโอ้ยเตะได้กู
<laughs>
แทงเราระวังแทงมานะมึงเฮีย
ไม่มันจะไม่ทำอะไรเราหรอกถ้าเราไม่ทำอะไรมันก่อน
ถ้าเราไม่ไปฆ่ามากิโนะอ่ะอย่าแทงมันจะ
ไม่ ถ้าเราไม่แย่งเหล้าเขากินอ่ะเขาจะไม่ทำอะไรเราเว้ย
เฮ้ยเอามีคนครับโต๊ะครับกันแล้วก่อนแล้วเหรอ
ไม่รู้อ่ะพี่
เนี่ยอยู่บนบ้านเนี่ย
กูครับเอง
ตัดไม้เก็บไว้ก่อนก็ได้เนาะ
แล้วมึงให้กูขับตัวขับเพื่อน
โอเค
พี่
ฮะ
สามารถครับ
อย่าลืมตัดตรงนี้ออกให้ด้วยนะเว้ยอย่าลืมตัดออกให้ด้วยเดี๋ยวท่านผู้ชมเบื่อ
เบื่อแน่นอนไอ้เหี้ยรอเวลาขนาดนี้กูไม่ให้รอหรอก
อุ้ยดาบไปเหี้ยมีดาบอุ้ย
กูจะเอาฉากหน้าตัดอะเป็นหน้าไอ้เหี้ยรักแปะไว้อะ
แล้วก็ใส่แบบ เอฟเฟกต์เซนเซอร์ด้วย
ท่านผู้ชมยังไม่รู้ว่าไอ้รักอะมันเปิดหน้าตัวเองไปแล้ว
หล่อด้วย
ใช่โคตรหล่อ
ประเด็นอะคือหล่อด้วยไงประเด็นอะ
ใช่
สารมากิโนะว่ะแม่งเราหายหมด เราหายหมดเลย
ใครปล้นวะ
จากเราเป็นแถบอะไอ้เหี้ย
มี ใครแม่งปล้นวะอย่าให้กูเจอตัวนะไอ้สัตว์
กูเห็นพี่ปานเดินเข้ามาคนแรกเลย
เฮ้ย เฮ้ย creeper ไอ้
เชี่ย
creeper ยังไงเลย
<laughs>
เราต้องจัดการ
ไปเลย
โอ้ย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 
ปืน ไอ้เหี้ยแม่งมีปืน
โอ้ยยิงกูโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
<coughs>
กูลืมไปว่าแม่งมีปืน
โอ้ย มันมีปืนว่ะคุณลืมไป
ตายจะตายจะตาย
อ่า
อยู่ตรงอีกฝั่งนึง
ช่วยด้วย
จอดี้ฆ่ามัน
เอ๊ะแฟนกูเจอเอ๊ะ
จอดี้ฆ่ามันเออกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูให้จอดี้ฆ่ามันอยู่
อุ้ยไอ้เหี้ยบอทตีไกลเหลือ10เหลือ10เลือดเหลือ10
โอ้ย ไอ้เลือดเหลือหนึ่งเลือดเหลือหนึ่ง
ไม่ต้องเทศมันก็ได้สู้มันเลย
เออตามมาตามมา ไอ้รักอย่าฆ่านะอันนี้ลูกน้องกูเหี้ย
กูไม่เห็นตัวพวกมึงอ่ะ
ทำไมไม่เห็นอ่ะ
โอ้ยโอ้ยมันแรงจังวะ
<coughs>
สวยเพื่อนมันจะตายอยู่แล้วไงลูกน้องกูฆ่าไปเยอะแล้วไง
เห็นแต่ชื่อเหรอ
กูเห็นกูชื่ออ่ะ
ไอ้เหี้ย กูคือผู้ใช้ผลล่องหนไอ้สัตว์
ฆ่ามันได้
นี่ในตัวว่าคุมบ้าในตัวว่าคุมบ้าพี่รัก ไม่พี่รักจะฆ่าโดยสลับด้วยกันเองไม่ได้นะเว้ยพี่รักไปตีโดนเขาไหมวะ อุ้ย อย่าเข้าไปใต้ศพอย่าเข้าไปใต้ศพ แม่งเลยพี่รักแม่งป้นผ้าคลุมไปเลย เฮ้ยพี่
ไอ้พระคุมพระคุมพระคุม
พี่ตีอยู่พี่ตีอยู่
รู้ไหมกุญแจนี้ไว้ทำอะไรพี่
เอ้า
เอ้า โอ้ย
ไอ้เฮียดาบไม่ drop
ไอ้พระคุม
มาดิวะ
โอ้โหตีสุดกูว่าโอ้ยลูกน้องตาย
ช่วยแซมกันไอ้
โอ้กูตายไอ้เฮียกระตุก
ตายเพื่อนกูไหวอุ้ยโซ ไอ้ตังแรกอะไรอะโซปะ
ใช่ป่าวะ ไอ้กูโดนอะไรวะ โอ้ยปืนยิงกู
กูจะช่วยมึงเองเพื่อน
ปืนเนี่ย ไอ้ปืนเนี่ย อ้าว สวย ไอ้ขอขนมปัง
กูเหมือนกันกูขอคำหนึ่งแต่กูให้อีกคำหนึ่ง
เชี่ยมีอยู่แค่เดียวแล้วกู
เอาเพื่อนเอาไป
เฮ้ยเอ้ยอะไรวะ โยโนบิ๊กมัมบิ๊กมัมเกิด
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ไม่แล้วจ่าอยู่ตรงไหนผมยังไม่เห็นเลย
เฮ้ยถ้าจะตีบิ๊กมัมอ่ะตอนเนี้ยต้องรอให้ฝนหยุดตกก่อนแม่งแหลก
แหลกที่หมายโอ้แค่ไคโดก็ไม่ไหวแล้วไอสัตว์
ฝนมันตกเนี่ยแหลกใช่ไหมเลย
แค่โดดถอยหลังเฮ้ย แซมพี่อยากฆ่าอันนี้ว่ะ
เฮ้ยซาโบซาโบ
ซาโบ
ซาโบ
เฮ้ยหลุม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  เฮ้ยหนวดดำ
โอ้โห โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยหนวดดำมาหนวดดำมา
ซาโบ เจอกับหนวดดำ
เฮ้ยไอ้กูโดนประหาร
กูโดนดูดกูโดนดูดกูโดนดูดมึงพลังมึงเก่งไงมันเลยดูดมึงพี่
ตอนเนี้ยเราเป็นผลที่อันตรายมากเราต้องเก็บผลมาจำไว้
โอ้ยข้าบ้านจะทำมุดเสียงหลงเหรอ
หนวดดำไม่ให้เล่นไม่ให้เล่นไม่ให้เล่นอ่ะกูไม่ให้เล่นอ่ะหนวดดำไม่ให้เล่นอ่ะทำไมออกจากเซิร์ฟกูไปเฮีย
ฆ่ามัน ฆ่ามัน ฆ่ามัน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  ฆ่ามันฆ่ามัน
เฮ้ยแต่ผลหนวดดำนี่เราเป็นผลที่เราแบนใช่ป่าวว่าห้ามเล่นอ่ะ
ฆ่ามัน
ใช่พี่มันเป็นผลที่เกรียนมาก
ใช่ เราต้องแบน อ้าว กูหนีแล้ว แต่กระโดดฟังก่อนก็ตาย โอ้ยเหี้ย
พี่โดนอะไรอ่ะพี่โดนอะไรอ่ะทำไมพี่ถึงหนีกันอ่ะ
ไอ้ตาลโดนดูดแน่เลยไม่แก
เอาเหรอ
เฮ้ยตายแล้ว
ตาย
ไม่แต่ไม่ drop อะไรเลย
เฮ้ยดอกผลปีศาจดอกผลปีศาจ
เฮ้ยพี่
เก็บเลยเก็บไว้เก็บไว้
เก็บไว้
มาผมแรกมาแล้วดวงตาคืออะไร
คืออะไร
เออลองใช้ดิ
ใส่ได้ไหมใส่ไม่ได้ไหมใส่ไม่ได้เหรอ และเนี่ยรูปปีกนกคืออะไร
เผา
ไอ้ดวงตามันใช้ตอนที่เรามีหมัดหาคีหรือเปล่าเพื่อน
เออ
เฮ้ย เฮ้ยไม่ได้ปีกนกมาแล้วก็ไออันเนี้ยมันหายไปอ่ะไอดาบที่มันอยู่ตรงเนี้ยช่องแรกเลยอ่ะ
เอออาจจะเป็นเผ่า
เป็นเผ่าหรือเปล่า
เออใช่
บินได้เปล่าลักบินได้เปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ใช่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 อันนั้น
ไม่อันนี้เดี๋ยวชมจันทร์
จันเดิมจันดีอ่ะ
ไอ้เหี้ยอะไรตอนมันดูชมจันทร์อีกเว้ย
ตกใจตกใจตกใจ
นี่ประตูที่สู้กับลูซี่นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ไอ้เหี้ยรักอยู่ไหนอะ
มันมีหลายที่นะ
เออ
เออเนี่ยกูหายแหลกแล้วเนี่ยกูดีใจมากเลยฝนหยุดตกแล้วหายแหลกเลยเนี่ย
เอะ ไอ้เหี้ยลามาครับกู
ลามาฆ่าเฮียปานตายเหรอ
เดี๋ยวกูไปรับแป๊บนึงเดี๋ยวกูไปรับ
เฮ้ยกูว่าไอ้เฮียปานไอ้ปานนี่กากเลยมึงถ้าโดนลามาฆ่าตายอ่ะ
เนี่ยประตูที่สู้กับโรซี่อยู่ตรงเนี้ย
เอออย่าไปเปิดนะมันก็เปิดแหลกนะไอ้เหี้ย
แต่มันก็แหลกแป๊บเดียวมันก็แหลกแป๊บเดียวไม่ใช่เหรอวะ
เดี๋ยวค่อย เอาก็ได้เดี๋ยวค่อยเปิดก็ได้
อืม
รอให้เราไม่ของครบก่อน
ไม่แล้วมึงกลัวไอ้ตังกูถามจริง
ไอ้เหี้ยมันพูดอย่างงี้ไป
ไป ไปกันหมดนี่เลยไป
แรกมันมาแล้ว
มันมาแล้ว
โอ้ย
รอก่อนรอก่อนมันโหลดอยู่
อ๋อ
อยู่เฉย
โอ้ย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 ติดอะไร
มาแล้วมาแล้ว
เอากูติด
อยู่นิ่งๆตีมึงอ่ะอย่าเดินอย่าเดิน
ช่วยกูด้วย
เฮ้ยช่วยด้วยกูอยู่ในน้ำ ตา
พี่ว่ามันจะเป็นลูซี่หรือซาโบเฮ้ยทุบไฟออกก่อน
เอลบี
เดี๋ยว
เดี๋ยวสะพานก็ไม่มีกลับหรอกไอ้เหี้ยเดี๋ยวสะพานไม่มีกลับนะมึง
<laughs>
เอ้ยต่อท
มีไฟไม่มีกลับ
ำสะพานก่อนทำสะพานก่อนเดี๋ยวสะพานขาดไอ้เหี้ย
ไอ้จ้า
ไปนึงขุดอยู่เนี่ยขุดอยู่เนี่ยไอ้เหี้ย ชิบหายต่อยกูเปล่าลูซี่ไม่ต้องสู้เรามึงสู้กูนี่มา ลูซี่
ลูฟี่
ลูซี่
อ้าวเหี้ยตก
ไอ้
โอ๊ย
ไอ้กระต่าย
ลูซี่ ลูซี่
ไปแล้ว
เอามาตกน้ำเอามาตกน้ำถ้าทำตกน้ำได้เราชนะได้นะเว้ย
โอ้ยโอ้ย
เออ
กูจะตายไอ้เหี้ยลูฟี่โหดไอ้เหี้ย
มันตกน้ำ
สวย
ใช่ไหมว่าเอากูเห็นจ่าตกนี่หว่าตัวทีไม่ใช่
ตกแล้ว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 
จริงมันตกน้ำจริงมันตกน้ำจริง
กินขนมปังก่อน
เป็นที่อะไรเป็นที่อะไร
เป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรมึงทำอะไรพวกกูมึงทำอะไรพวกกู
สมัครน้ำเหรอมึงสมัครน้ำเหรอไอ้สัตว์คนบ้านไหนสมัครน้ำ คนบ้านไหน กินคนบ้านไหน
ไอ้เหี้ยจะจมน้ำตายกูอะ
กูถอดเดินกันออกก่อนดีกว่าไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูได้พาคม โอ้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 
ได้ของกันแล้วเหรอ
ไม่ใช่แถวนี้ไม่มีทาง
เฮ้ยเอาโซโลดีกว่าไหม
โซโลอยู่นู่น
เจอที่เปิดรูซี่อีกอันนึง
เออกูเห็นแล้วแต่ตอนเนี้ยกูต้องการขนมปัง
เราต้องหนีจากไอ้นี่เราต้องหนีจากไอ้นี่ออกก่อนนะเว้ยสุดอ่ะมันถามได้นะ
ไม่จับกูโดนตีนะ
ขอขนมปัง
กูโดนอะไร
ขอขนมปังหน่อย
มึงอยู่ไหนอะ กูเหลือแค่3อันอะมึงเอาไปหมดเลยเดี๋ยวกูได้ไหม
ไอ้เหี้ยกูเหลือ16แล้วเนี่ยไอ้สัตว์เลือด
มันต้องฆ่าโจรสลัดอย่างเดียวอะถ้าฆ่าไอ้เฮ้ยลูฟี่ว่ะ เฮ้ยกูขุดหลุมก่อนไปนึง เฮ้ย
มันโก้ว่ะไอ้เหี้ยมันโก้
อะไรขุดหลุม
ไอ้นี่ว่ะกูเจอนี่ ไอ้โรบิน
กูเจอมันโก้อ่ะ
เออเนี่ยแหละเอาเลยตีเลย
อุ้ยโอ้
เฮ้ย
อุ้ย
ตีเลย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 
ไม่เจอมึงอยู่ไหนกันมึงอยู่ที่เดิมกูไม่ได้พี่
อยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิมพี่อยู่ที่เดิมพี่ไม่ได้ไปไหนเลย
ตีเลยกูล็อกให้อยู่
โซโลลูฟี่ กูมาดิ
ท่านผู้ชมจำไว้นะอันนี้คือสูตรของพวกผมที่พวกผมเล่นกันมานานแล้วได้ของแบบโคตรเทพอ่ะ
ใช้3ดาวแล้วมันใช้3ดาวแล้วพี่มันเอาเราตายได้ใน2ทีนะ ระวังตัวด้วย
ตายอะไรกลัวอะไรมันอยู่บล็อก2หลุมไอ้เหี้ย
ไม่เหี้ยแต่ว่าไอ้ตังมันชอบมากกว่าไงต้องให้น้องไงเพื่อน
เฮ้ยลุกมาฆ่ากู
กูฆ่าไปแล้วเพื่อนไม่ต้องห่วง
หมดกูมู
กู
<laughs>
เข้าหัวโซโลโลโนอาจา
เฮ้ยไหนเอามา โลโลโลอาจารย์โซโลเหี้ย เออก็จริงอยู่นะ
พี่รู้ไหมไอ้ลูฟี่นินาชิมะใครเป็นคนเอาไอ้นี่ไปอ่ะพี่รู้ป่ะ
ใครอ่ะ
ไปประกันหุ่นมันอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ผมนี่แหละแล้วไอ้ลูฟี่ร่างนี้มัน1,100 ล้านด้วย1,500 ล้านเลย
อ่า
แต่ว่าในนี้มันเขียนว่า200 ล้าน
มันดูยังไงอะค่าหัวมันดูยังไงอะ
ดูในสมุดพี่ในสมุด status เลย
ไอ้ที่มันอยู่ด้านอันเนี้ยนะ
<coughs>
ที่ไอ้มีอยู่7,500เหรอแต่ว่าที่มันอยู่ล่างอะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูหิวอาหารว่ะ
ผมเผาเนื้อไว้แล้วพี่เอาไม้มาเติมแล้วกัน
เออ พี่เอาตังเผาได้เปล่าวะรวย
เชื่อเขาก็บอกอยู่ว่าเงินกินไม่ได้เว้ย
<laughs>
คิดว่าจะรู้อยู่
อ้าวทำไมประเทศเรารัฐบาลมันกินได้
เฮ้ย
เออ
เออ
เว้ย
เฮ้ยโดฟาว่ะ
แต่รอบแล้วผลมันไม่ drop เลยนะเว้ย
มันเกิดอยู่หลังบ้านนะแซมโดฟา แต่พี่
ล่อมันให้ไปไกลๆด้วยไม่งั้นบ้านเราจะกลายเป็นในนี่ทั้งหลัง
ได้ทั้งหลัง
กลายเป็นได้ กลายเป็นคนแก่
เฮ้ยไอ้เฮียนี่มันอยู่ดีๆมาชนได้กันเฉยไม่ดีแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ยไม่ใช่ไอ้เหี้ยคนละได้
เอาเหรอ
ใช่คนละได้แล้วไอ้เหี้ยงงเลยกู
แต่ผมอ่ะมีแต่เข็มนะเว้ย
ทำไมวะ
ได้หมดอ่ะ
น่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเจอลุงเจอลุง
ไปตีคอลลเซียมอีกดีไหม
ลุงนางโง่เจอลุงนางโง่
เอาจะได้ไหมล่ะ กูได้หมดอ่ะแต่กูมีแต่เข็มไง
<laughs>
เลยได้หมด ยังพูด
เฮ้ยแต่ตอนนี้1 ชั่วโมงแล้วไม่เป็นไรขออีกนิดนึง หรือจะพัก
ไม่รู้ว่ากูแต่ตอนนี้กูสนุกอยู่
ได้เรื่อยๆโอ้ยไม่ตัง
เฮ้ยสัก2 ชั่วโมงไปไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูเสี่ยววิดีโอหายไม่ใช่อะไรเดี๋ยวขอกดหยุดอัดก่อนนะท่านผู้ชม
ไอ้นี่เป็น part แรกแล้วกันงั้นนะ
<laughs>